สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงคอนบนกันบ้างนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงมานาน นานมากเลยที่ไม่ได้เล่นเมื่อกี้เห็นลงประมาณสองตี้นะครับเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกันไม่มีปืนเลยฮะ <laughs> เกลือมากเลยคอนบนสงสัยที่นี่เขาทำนากันไม่ใช่นาข้าวนะนาเกลือเกลือเกลือ โอเคตอนนี้ได้ของครบแล้วนะครับปืนก็พร้อมละเดี๋ยวเราไปไล่ล่ากันดีกว่าครับไม่รู้ว่ามีกันกี่คนนะครับแต่ว่าเห็นมีประมาณสองตี้นะ เสียงเงียบแบบนี้น่ากลัวมาก เสียงเงียบทำไมถึงน่ากลัวเพราะว่าเราไม่รู้ตำแหน่งของศัตรูนะครับเกิดว่าเขาดักรอยิงเราอยู่เนี่ยเราจะโดนยิงได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าเราวิ่งไปโดยไม่รู้ตำแหน่งของเขา โอเคจังหวะนี้เขากำลังบวกกันอยู่นะครับเราต้องรีบไปแจมทำไมถึงต้องเข้าชาร์จตอนที่เขากำลังบวกกัน หนึ่ง เพราะว่าตอนที่ศัตรูกำลังบวกกันเนี่ยเขาไม่ได้ยินเสียงเท้าของเรานะครับเพราะว่าตอนที่เขากำลังบวกกันเนี่ยเขาจะได้ยินแต่เสียงปืนทีมของเขาแล้วก็ทีมของศัตรูที่อยู่ด้านหน้า สอง ศัตรูเขาไม่ได้มองมาที่เรานะครับเพราะว่าเขากำลังมองศัตรูของเขาที่กำลังบวกอยู่ด้านหน้าอยู่ ยังมีเสียงอยู่นะครับอยู่ น่าจะ โอเคตายเลยครับ มี buggy มานะฮะตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่คนนะครับแต่ถ้าขับ buggy มาเดาไว้ก่อนว่ามีประมาณสองคนนะโอเคเราฟังรอดักแล้วก็ฟังเสียงเขาก่อนครับ เข้าไปในโกนะครับโกฟ้าด้านหน้า มองรอบๆก่อนนะครับไม่รู้ว่าเขามากันกี่คน เดี๋ยวเอาตัวหน้าก่อนละกันครับ ตายเลยนะครับผมเมื่อกี้มีเสียงปืนมาจากทางฝั่งโกนะครับไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นบอท โอเคเป็นบอทนะครับผมอันนี้ตอนนี้น่าจะหมดแล้วล่ะครับคอนบน เมื่อกี้มีเสียงปืนมาจากบ้านด้านหน้านะครับ อยู่บนดาดฟ้าฮะ โอเค แค่หนึ่งคนเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันอีกทีนะครับ ทำไมผมถึงขึ้นไปแล้วก็ถอยหลังกลับมา เพราะว่าจะขึ้นไปเช็คว่ามีคนดักอยู่ตรงบันไดไหม จังหวะที่สอง ผมขึ้นไปแล้วรีบยิง แล้วเดินถอยหลังลงมา เพราะว่าตัวของศัตรูยืนอยู่สูงกว่าตัวของเรานะครับ โอกาสที่เขาจะยิงโดนหัวของเรามีมากนะครับ ทำไมถึงไม่เดินขึ้นไปยิงเขาตรงๆ เพราะว่าถ้าเกิดมีศัตรูดักรอ เราอาจจะโดนลุมยิงได้ง่ายๆเลยนะครับ
Wow. Hello there.
โอเค มีเสียงคนอยู่นะครับผม โอเค เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนเขาจะวิ่งมาทางซ้ายนะครับ แต่ว่าไม่มีให้รีบเข้าบ้านก่อนครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ยินเสียงเขาอยู่ด้านหน้านะครับ ในบ้านแล้วก็บนหลังคา โอเค มีปักกี้มาด้านหลังอีกนะครับ ตอนนี้ ยังยิงบักกี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมออกไปยิงเนี่ย กลัวด้านบนหลังคาจะยิงผมได้นะครับ หลังคาไม่เห็นมีนะครับผม เดี๋ยวขึ้นหลังคาดีกว่า โอเค ยิงเขาน็อกได้นะครับ ด้านหลังมาไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นบอทนะครับ เดี๋ยวให้เรารีบปั๊มยาแล้วก็รีบลงไปชาร์จเขาเลยครับ เขาน่าจะกำลังชุบกันอยู่ โอเค หมดเลยนะครับผม แค่สามคนเอง ตัวด้านล่างเมื่อกี้ไม่ใช่บอทนะครับ เป็นคน โอเค มีเสียงปืนอยู่ด้านหน้านะครับ เขาน่าจะกำลังบวกกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปจอดตรงกำแพงนะครับ ตายเลยนะครับผม มีเสียงรถมาด้านหน้าอีกครับ มีเสียงคนวิ่งทางด้านซ้ายครับ ในรถน่าจะประมาณสองคนนะครับ มีวิ่งอ้อมขวามาคนนึงแล้วก็อยู่อยู่ในบ้านคนหนึ่ง โอเค ตัวเมื่อกี้ผมซ้ำนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่สองคนเองนะครับ เขาน่าจะอยู่หลังบ้านด้านหน้านะฮะ อ้อมมาแล้วครับ โอเค อีกคนกำลังวิ่งอ้อมบ้านมานะฮะ โอเค หมดตี้เลยครับผม ได้ยินเสียงรถมาฮะ แค่สองคนเองนะครับ แบบนี้ต้องตามฮะ เขาวนรถกลับมาฮะ โอเค เดี๋ยวเราดักรอหลังกำแพงนี้แล้วกันครับ ให้เขาดันมานะ โอเค น็อกได้นะฮะ มีมอไซค์ไหมครับผม เขาไม่ยิงกันนะฮะ น่าจะตี้เดียวกันหรือเปล่า ตอนนี้เขาดักเราอยู่อีกฝั่งของบ้านนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นหลังคาดูไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่า เขาก็ไม่ดันมานะครับ โอเค ขึ้นไม่ได้ เขาไม่ดันมาเราก็ค่อยๆดันไปหาเขาก็แล้วกันครับ โอเค เมื่อกี้ผมเห็นงูนะ อุ้ยวับ เพื่อนเขาอีกคนงูนะครับ เดี๋ยวลองปาระเบิดดู โอเค ตอนนี้ด้านขวาของบ้านเราไม่สามารถออกไปยิงงูได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะโล่ง แล้วก็ในห้องด้านหน้าเราก็ไม่สามารถเข้าไปเล่นได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาปาระเบิดมาเนี่ย เราอาจจะหนีออกมาไม่ทันนะครับ แต่ด้านซ้ายตรงนี้เล่นได้นะฮะ โอเค เห็นแล้วฮะ โอเค หมดตี้เลยครับ โอเค ตอนนี้เหลือแค่สามคนเองนะครับผม มีคนเก็บ airdrop ครับ อุ้ย ทำไมยืนนิ่งอะ ตายเลยนะครับเนี่ย สงสัยถ้าจะหลุดเก็บ airdrop เพลินจนจนหลุด มีเสียงรถด้านข้างนะครับผม ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองตามไปดู โอเค ใช่เลย แบบนี้ต้องตามครับ ก็เหลือแค่สองคนเองนะครับ ถ้าเขาไม่มีสองคนก็หนึ่งคนนะครับ มีแค่คนเดียวเองนะครับ น่าจะอยู่หลังหินนะ เดี๋ยว เอฟ พี พี เข้า วิกดนอนเฉย เกือบไปนะ ถ้าเมื่อกี้เขาดักอยู่หลังหินเนี่ยโห ผมโดนยิงฟรีเลยนะเนี่ย เฮ้ย มีเสียงปืนมาครับ น่าจะด้านล่างนะ เหลือแค่คนเดียวเราก็ต้องไม่ประมาทนะครับ เดี๋ยวขอซูมหาก่อนแล้วกัน เฮ้ย มีรถมาครับผม หืม โดนไปสองเม็ด
No, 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 no.
โห ยิงไม่โดนเลย โอเค เดี๋ยวขอสโมกปิดก่อนแล้วกันครับ เหลือแค่หนึ่งคนก็ต้องไม่ประมาทนะครับ เฮ้ย เสียงเงียบนะ เดี๋ยวขอขับรถวนดูก่อนนะครับ เงียบเลยไม่ยิงมาเลย ทำไมถึงต้องขับรถวนนะครับ เพราะว่าจะอยากเช็คตำแหน่งของเขานะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหน การขับรถนี่มันหาง่ายกว่าการวิ่งนะครับ โอเค เจอแล้วครับผม สำหรับใครถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ